เอาละครับนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนเลยนะผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะผมก็เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะผมก็วันนี้เนี่ยพี่ก้าจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะผมก็คือกิจกรรมโมโคนั่นเองนะผมร้านค้าโมโคนะครับเขามีชุดใหม่กระเป๋าใหม่ของใหม่เข้ามานะผมพี่ก้าจะพาทุกคนมาดูว่าเฮ้ยแต่ละชิ้นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างและเราจะเสียเงินกี่เพชรนะครับผมใครที่ว่าหลงเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยผมเพื่อนๆครับอ่ะนี่ของใหม่ผมก็คือชุดนี้นะผมซึ่งชุดนี้พี่ก้ามีอยู่แล้วแต่ว่าพี่ก้าจะเติมแล้วก็สุ่มให้ทุกคนได้ดูใหม่เหมือนเดิมนะครับผมนี่หลักๆเลยนะครับผมเส้นนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมว่ามันดูเท่มันดูแบบออกในแบบฮิปฮอปฮิปฮอปด้วยผมทุกคน โอเคเมื่อเราเข้ามาหน้ากิจกรรมผมร้านค้าโมโคนะผมน้องๆก็เจอกับนี่เลยผมมันจะมีรางวัลใหญ่นะผมแล้วก็รางวัลพิเศษนะผมให้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับผมอ่ะพี่ก้าจะเลือกรางวัลใหญ่ก่อนรางวัลใหญ่เนี่ยเราจะเลือกในส่วนของชุดเซตของเรานะครับผมก็คือเซตนี้เลยนะครับนี่ อันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนรางวัลพิเศษนะผมเราก็เลือกเป็นกระเป๋าแล้วกันเพราะว่ากระเป๋าเนี่ยเป็นอันเดียวที่ผมยังไม่มีนะผมนอกนั้นก็มีหมดแล้วเนี่ยเราสามารถดูได้ว่าอันไหนที่ว่าเรามีแล้วหรือเราไม่มีนั่นเองนะครับผมทุกคน นี่อ่ะโอเคงั้นเราก็กดตกลงได้เลยนะครับผมทุกคนไปฟืดนี่เลือกกระเป๋า2ชิ้นของเราครับปุ๊บมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้นะผมเพื่อเอารางวัลใหญ่แล้วก็รางวัลพิเศษเราเนี่ยมาใส่อยู่ด้านบนนะผมซึ่งน้องๆก็สามารถเริ่มทำการสุ่มได้เลยผมเริ่มต้นที่9เพชรนั่นเองนะครับโอเคเรามาเริ่มสุ่มกันเลยครับผมนะปิดเปิดแอนิเมชันก่อนขอลอง test ก่อนปิดแจ้งเตือนไปฟึด บุบบับบุบบับ ยังไงก็เกลือชัดเลยก็เปลี่ยนแอนิเมชันดีกว่าครับผมนะเริ่มต่อมาผม49เพชรครับ ออกอันสุดท้ายอันสุดท้ายอ่ะยังไงออกอันสุดท้ายอยู่แล้วอ่ะ299กระเป๋ามานะครับผมกระเป๋า Free Fire World Cup 2019 นะครับผมอันนี้นะเป็นกระเป๋าเก่านะครับผมนะนานแล้วอ่ะแต่ผมยังไม่มีเหมือนกันครับแล้วก็รอบสุดท้ายนะผม999เพชรนะครับ นี่ได้มาแล้วผมนะชุดใหญ่ของเรานะผมเอ้ยสวยยังไงก็สวยผมทุกคนเดี๋ยวไปดูหน้าคลังกันดีกว่าครับก็ในกิจกรรมนี้ผมเราจะหมดไปทั้งหมดนะผมกับเพชรนะผม 2,054 เพชรนั่นเองนะผมในการเหมาหมดเลยนะครับผมก็ตีว่า 2,100 แล้วกันเลขตัวเลขกลมๆนะครับผมเพื่อนๆครับโอเคก็เข้ามาดูหน้าแพ็กเกจนะผมทุกคนก็จะเห็นอยู่ว่าพี่ก้ามีอยู่2ชุดนะผมมันเป็นของ Free Fire Creator ด้วย1ชุดนั่นเองนะครับผมอ่ะเรากดเปิดการใช้งานเลยนะครับนี่ทั้งหมด5ชิ้นเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ในส่วนของใบหน้านั่นเองผมที่ว่าแบบเป็นหน้ากากแล้วมีภาพปิดตานิดนึงนะครับผมทุกคนฮะ อ่ะเรามาดูในส่วนของชุดกันดีกว่าผมของเสื้อมันผมเสื้อมันสามารถซ่อนเกาะได้นะผมแต่ว่าซ่อนกระเป๋าให้เราไม่ได้นะผมโอ้จริงๆมันน่าซ่อนกระเป๋ามาให้เนาะจะได้โชว์แบบพวกหัวกะโหลกด้านหลังที่เป็นสีเขียวมีเอฟเฟกต์อยู่อ่ะโอ้เสียดายผมนะงั้นเราก็ต้องหากระเป๋าหัวกะโหลกมาใส่เหมือนเดิมครับอ่ะอันนี้คือกระเป๋าที่พี่ก้าได้มานะผมแต่พี่ก้าไม่เอาไปเล่นนะเพราะคิดว่ากระเป๋าเนี่ยมันไม่ได้สวยนะครับผมเอาแล้วเอาไปใส่มันไม่เท่ไม่เข้าชุดผมอ่ะผมเอากระเป๋าหัวกะโหลกผมไปดีกว่าผมทุกคนครับโอเคเราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เลยผมนะเดี๋ยวพี่ก้าพาทุกคนไปลุยในแรงกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อนๆครับไปเจอกัน ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้กันแล้วนี่เป็นไงชุดผมแต่หน้า dashboard มันไม่แสดงชุดให้ผมเห็นนะเสียดายอ่ะอดโชว์ชุดเลยไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ผมโชว์ตรงนี้ครับผมนะอ่ะปักธงเรียกทีนึงเพราะว่าท่าเต้นใหม่ที่เราได้มาด้วยนะครับผมทุกคน ตืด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 เอ้ยแต่ชุดสวยจริงผมเลยโคตรเท่ผมดูนะครับชุดนี้ยังไงก็จ้าบผมหมดเลยใครไม่จ้าบแต่ผมจ้าบครับ อ่ะไปดูในเกมดีกว่าครับ เอาละครับนะพี่ก้ากระโดดลงมาแล้วนะผมเป็นไงชุดมาอยู่บน airboard เท่ปะยังไงก็จ้าบชุดนี้ยังไงทุกคนก็ต้องมีผมบอกเลยมันเป็นชุดที่เท่จัดนะครับและไม่รู้จะเข้ามาขายทีตอนไหนนะครับผมทุกคน โอเคเราลงมาถึงพื้นแล้วนะครับผมนี่หาปืนก่อนหาปืนก่อนหาปืนก่อนแป๊บนึงครับผมนะเดี๋ยวรอบนี้จะหาพวกวิดีเล่นแล้วกันนะครับผมทุกคนครับ ไม่อยากจับ snipe แล้ว snipe มันแบบเบื่อไงแชมป์ตลอดอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากเล่นแล้วไง แต่เมื่อกี้จากที่กล้ามองนะในกระเป๋าหัวกะโหลกนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะเข้ากันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเซตหัวกะโหลกด้วยผมเซตนี้ผมถ้าเกิดเราอ่านดีๆหรือว่าเราดูชุดดีๆนะกระเป๋าเนี่ยดังนั้นก็จะเข้ากันมากเลยครับ เนี่ยพอเราจะเล่นวีเดสเราหาวีเดสไม่เจอครับกระเป๋าหนึ่งครับกระทงกระทะเก็บมาก่อนเอาหมดเลยครับผมจังหวะนี้ครับอะไรเอาได้นะผมเนี่ยพอเราจะเล่นวีเดสเราหาไม่เจอผมตัวนะแล้วมันไป drop อยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยโผล่มาสักทีเถอะผมว่าสุดท้ายเราก็ไม่เล่นวีเดสใช่ปะเราจะเล่นปืนอื่นอีกเหมือนเดิมผมทุกคน <laughs> แล้วเดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยผมถ้าเจอปืนไอ้พวกไอ้ M4 เล่น M4 ก็ได้ผมเพราะว่าเราก็ชอบ M4 เหมือนกันครับอ้าวพูดปุ๊บก็เจอปั๊บผมทุกคนงั้นก็จัดเลยครับผมนะอัพขึ้นเลเวล2เลยเราซื้อเหรียญมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยนี่เราซื้อที่อัพเก็บแล้วครับผม เลเวล2ครับผมเฟี้ยวไปอีก ไอเทมเสริมเกราะครับผมเอามาใส่นะผมเกราะเราจะได้แน่นขึ้นนะครับแต่ส่วนมากผมชอบใส่เป็น HP ดีกว่านะในความคิดนะในความคิดย้ำว่าในความคิดผมตั้งแต่อัปเดต patch มาใหม่เนี่ยผมสังเกตหลายรอบแล้วไอเหรียญเนี่ยเยอะมาก drop โคตรเยอะเลย ทุกพื้นที่เหรียญแบบเยอะจัดๆเลยผมนะ เฮ้ยแต่ชุดนี้พอใช้กับไอ้ลูกซองเขียวมันดูเข้ากันมากเลยนะครับผมนะเพราะว่าชุดมันออกแนวแบบสีดำแล้วก็มีลายจุดเป็นสีเขียวๆอะครับผมทุกคนดูดินะแต่เอฟเฟกต์ลูกซองเขียวปุ๊บดูเท่เลยอะดูจ้าบเลย <laughs> โอเคเราอัพปืนขึ้นเลเวล3ก่อนนะครับผมเรียบร้อยถือว่าอัพเต็มแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราออกไปไล่คิวเลยดีกว่านะผมไม่ต้องกลัวใครแล้วฮะ30 คนเฮ้ยเกมนี้ตึงนะผมพูดเลยค่อนข้างจะตึงครับยังไงก็เอาเรื่องแต่ก็มาดิครับผมได้หมดอยู่แล้วครับผมนะไม่ต้องห่วงครับแต่อยากได้เก็บไอ้แล้วปอกเก็บเสียงครับผมเวลาเล่นพวกปืน AR เนี่ยผมชอบใส่เก็บเสียงมาเลยอุ๊ย AW แม่งเอ้ยเราห้ามเล่น snipe เกมนี้ไม่เอาคลิปจะเล่น snipe ไปแล้วนะครับ29 คนเฮ้ยข้างหน้าเจอคนนะนั่นยืนเดินอยู่นั่นนะ เรียบร้อยคิวแรก TK ด้วยชาเย็นอ้าว TK นมเย็นหรือชาเย็นไม่รู้เมื่อกี้ฮะ ลูก clan ตัวเองมันเนี่ยไม่น่าใช่ครับผมเรามัน TK ของแท้ธรรมดาที่ยังจะโดนหัวหน้า clan เองยิงไงน้อง <laughs> แต่ TK ไหนไม่รู้นะ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป ไปทีละศพทีละศพต่ำๆ10 kill อะเกมเนี้ยดูแล้วอะเฮ้ยด้านขวามีไอวอลบนนะแสดงว่ามีคนแน่นอนไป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  เจอแล้วผมเจอแล้วฮะนั่นคนอยู่นั่นนะ เฮ้ยนะครับ อ้าวตาย RU 66โทษทีว่า RU โดนต้นกล้าเข้าไปดิครับแต่เหมือนจะมีคนอีกนะครับผมทุกคนเพราะว่าเหมือนเขาจะขึ้นมายิงกับใครด้านบนมากกว่าครับไม่ใช่ผมอะ ไอ้คนว่าคนเต้นโชว์หน่อยตืดตืดหรือตืดตืดโยโจโจโจพอเหอะเดี๋ยวตายโอ้แต่โจโจอยู่เนี่ย โอเคผมได้คาตานะมาแล้วผมนะท่าวิ่งมาเท่จัดครับแล้วก็ได้ปลอกเก็บเสียงจากศพเข้ามาเรียบร้อยแล้วด้วยฮะอยากได้ magazine เทพไปสักอันน่ะจะดีมากแบบลั่นรัวๆไปเลยแบบ เงี้ย แต่ชุดเท่จริงทุกคนควรจะมีผมคิดว่าอย่างนี้นะในความคิดผมนะฮะผมนะชุดนี้ควรมีครับมันเท่จัดเลยเอาละครับต้นกล้าได้ magazine เทพมาแล้วผมตอนนี้ปืนผมเนี่ยแต่งเต็มหมดแล้วนะผมยังไงก็ไม่กลัวใครแล้วบอกเลยเข้ามาคือตายหมดแค่นั้นแหละชุดเดียวอ่ะผมไม่แค่ชุดเดียวครับ เฮ้ยมันต้องมีดิวะสักคนหนึ่งอะอย่างน้อยอะ นั่นไงอยู่ใกล้ๆกับพี่นี่เองบอลลูเนาะอ้าวโดนไปชุดเดียวเท่านั้นผมนะด้านซ้ายมีคนป้อมผมและด้านบนมีคนเรียกไอ airdrop ด้วยครับ เฮ้ยนั่นๆๆเขาดูเจอนะอีกคนนึงโอ้ยไอหนุ่มเสื้อแดงเอ้ยสาวไม่ได้เป็นตัวผู้หญิงครับผมทุกคนครับใส่เสื้อสีแดงด้วยฮะ อยู่นั่นนั่งอยู่ฮะนั่งอยู่ฮะเอ้ยบวกพี่ป่ะน้อง เรียบร้อยดิเอ้า แล้วทำไมเขาถึงยังนั่งหัวโผล่อย่างนั้นนะไอ้วงไอ้วอลไม่วางอ่ะ ก็ตายดิครับผมนะด้านบนนี้ไอ้ตัวเรียก airdrop มาไม่รู้ลงมาหรือยังนะครับเนี่ยยังนะ อยู่นู่นนะอยู่นู่นนะเรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ5 kill แล้วเว้ยต่ำๆ5 kill แล้วเว้ยมีตัวบนไอ้ป้อมอีกตัวหนึ่งครับผมจำได้ดี เขามีประธานอยู่เขามีประธานอยู่ครับเขามีประธานอยู่เรียบร้อยเขายิงอีกคนหนึ่งตายแล้วผมไปยิงเขาตายครับผมนะขึ้นมายัดกันไม่ดูอะไรเลยไอ้น้องเอ้ย10 คนครับ6 kill ครับตอนนี้ฮะ เดินคิวต่อเนื่องครับผม9คนเท่านั้นครับขอ10 kill กล้าขอเถอะต่ำๆผมได้โชว์ชุดผมหน่อยฮะ เฮ้ยด้านซ้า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 ย เรียบร้อยท่านนูนท่านนูนเอ้ยตายซะเจอ M4 พี่อัพเต็มบวก magazine เทพเข้าไปอีกนะครับ เฮ้ย20 คนจะดูผมเต้นโชว์ครับระหว่างรอฮะเต้นโชว์ครับตืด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 โยโยโย เห็นแล้วอยู่หลังต้นไม้ฮะ เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีห้าวผมมาเรียบร้อยหมดแค่นั้นแหละเอาดิยืนรอกลางวงด้วยมาดิครับเจออะไรตัวนี้ครับเจอเลยฮะ เจอเลยฮะ อุ้ยโคโน่ เก่งแค่โคโน่แค่นั้นแหละไม่มีโคโน่โดนเก่งแค่โคโน่แค่นั้นแหละเฮ้ย ฝากไว้ก่อน กี่ kill วะได้บ้า โอ้8 kill เสียดายผมทุกคนครับเราไม่น่าประมาทเลยอ่ะผมก็ยืนดวลกับเขาอยู่อ่ะ เฮ้ย8 kill 1,633 damage นะครับเอาละครับก็จบลงไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวชุดของเรานะผมก็ถ้าเกิดใครชอบผมก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะผมนะในกิจกรรมไม่ใช่สุ่มดิเรียกว่าแบบเข้ามาเหมากันได้ดีกว่าผมในกิจกรรมโมโคของเรานะครับผมนะก็ชุดมันเท่จริงผมเลยว่าเท่ผมสวยจัดหน้ากากหรือทรงผมอะไรเงี้ยเท่หมดเลยครับผมชอบตั้งชุดเลยนะแต่อาจจะต้องเปลี่ยนใส่รองเท้าแตะเดี๋ยวผมลองแต่งให้ดูนิดนึงครับอ่ะใส่รองเท้าแตะแล้วผมว่ามันดูดีขึ้นมานิดนึงครับในความคิดผมนะรองเท้าแตะสีเขียวด้วยนะ โอเควันนี้ก็พี่ก้าต้องขอตัวกลับลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมใครชอบที่ผมอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ